สวัสดีครับ IT ทริปคอมพิวเตอร์ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เป็น โปรแกรมตัวนี้นะครับเป็นOpenVPN นั่นเอง สำหรับ OpenVPN นี้มันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์สำหรับแบบสมมุติว่าเราต้องการที่จะออก Internet ต่างประเทศโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ จุดตั้งหรือว่าเป็น point เป็น local ของประเทศเรานะครับ โดยที่แบบบางคนอาจจะแบบ มีจุดประสงค์อยากจะไปอ่านข่าวต่างประเทศหรือว่า ทะลวงเว็บที่แบบมีการปิดกั้นไว้ในบางประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะแบบใช้ในผลประโยชน์อย่างเช่นออกไปซื้อสติกเกอร์ไลน์อันนี้เป็นผลประโยชน์ไหมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าบางทีแบบ ลายของประเทศนี้แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ย มันใช้ได้มันก็เรียกว่าต่างคนก็ต่างใช้และต่างวิธีนะวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น เจ้าตัวนี้ครับ OpenVPN นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรฟรีเลยนะครับสำหรับวิธีการก็เนี่ยครับผมเอามาจาก2เว็บไซต์นี่แหละเดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ สำหรับตัวแรกนะครับเป็น OpenVPN นะครับผมโหลดมาจากเว็บนี้เลย openvpn.net นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาแล้วก็กด next ครับผม ยอมรับมันไป โอเค ไอ้ที่เลื่อนดูไม่ใช่อะไรนะครับเมื่อกี้ก็คือเลื่อนดูว่ามี ad มีโฆษณา มีอะไรที่แบบแอบมาไหม บางทีแบบติดตั้งโปรแกรมพวกนี้ชอบติดมา อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันเป็นแบบ เป็น anti spyware ของผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ บอกว่า complete แล้วกด next ครับผม อันนี้ผมไม่ต้องการมันโชว์ครับแต่ผมต้องการให้มันเปิด ฟ้าบเนี่ยครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้แหละ นี่ครับ ก็คือ OpenVPN GUI โอเคครับผม ไม่ใช่ว่าแค่นี้เสร็จเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไปที่เว็บที่ 2 ครับ เว็บที่ 2 ก็คือเว็บ vpnbook.com นะครับ เว็บนี้นะครับจะรวบรวมเอา vpnbook ของ หลาย ๆ ประเทศนะครับ มาใช้และที่สำคัญก็คือมี username กับ password ให้เราใช้ด้วย โอเค ผมก็เอาจากตัวนี้ ครับ ไปวางไว้ที่ ไดซี Program Files แล้วก็โฟลเดอร์มันจะชื่อ OpenVPN นะ MNOP นี่ไง วางไว้ในโฟลเดอร์ config นะครับ วางไปเลย เนี่ยครับ วางลงไปทั้ง 4 ตัว เสร็จแล้วอันนี้ปิดได้เลย ทีนี้ ที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือเป็นเว็บจาก username password จากเว็บ vpnbook.com นะครับ วิธีการใช้ง่ายมากครับผม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูกันดีกว่า ภาษาไทย ผมเข้าเป็น .com แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะ redirect มานะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น .co.th ก็คือเป็นของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็นตัวบนสุดเลยนะครับ ผมเลือก connect ครับผมนะครับ มันก็จะทำการ connect ของมัน แล้วก็จะถามหา username กับ password เราก็เอามาจากนี่เลย ผมก๊อปมาเลยนะครับ วางลงไป วางลงไป กดโอเคครับ นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อของมัน เรียบร้อยครับผม ขึ้นสีเขียวแล้วก็มี pop up ขึ้นมาอย่างขึ้น pop up อย่างนี้ หรือแล้วแต่นะครับ Windows บางเวอร์ชันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ Windows ของบางคนอาจจะไม่ขึ้นเหมือนผมก็ได้ แต่สังเกตดีๆก็คือเนี่ยครับ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ มันจะเป็นสีเขียว แล้วก็บอกว่า Open ไว้ สามารถ เดี๋ยวนะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ นะครับ ว่ามัน connect ไหมนะครับ ถ้าลอง connect มันหายก็แสดงว่ามันกำลังเชื่อมต่ออยู่ โอเคครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่า google.com ของผมจะไปโผล่ที่ไหน มันจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องไป redirect กว่ามันจะกลับมาที่ Google เพราะว่ามันเหมือนกับปกติเราอธิบายง่ายๆเนาะเวลาเราข้ามแม่น้ำเราจะเดินบนสะพาน แต่ VPN ก็เหมือนกับการที่เราจะไปถึงเป้าหมาย แต่เราไม่ได้เดินบนสะพาน เราเดินใต้สะพานนะครับ ตอนนี้เป็น google.co.in ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเทศอะไรใช้ เดี๋ยวผมมาเช็คนี่ดีกว่า เช็ค IP ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอะไรกันแน่ แต่ว่า VPN ของผมบอกว่าผมโหลดมาจากยุโรป1นะครับ เป็น OpenVPN เป็นตัวนี้ ไม่ได้บอกอะไรบอกแค่ว่าเป็นยุโรปไม่ได้บอกอะไรไว้ทั้งสิ้น โอเค ตอนนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่อยๆค่อยๆช้าจริง มาแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้ VPN ของผมเช็คบอกว่า UIP Lookup ก็คือเป็น 176.126.237.217 นะครับ เป็นประเทศโรมาเนียนะครับ เป็นไงล่ะครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว เราจะเดินใต้สะพาน เราเดินไปที่ประเทศโรมาเนียก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะวิ่งกลับมาที่ Google นะครับ เนี่ยแหละครับ เป็นวิธีการของ VPN ซึ่งเพียงเท่านี้คุณก็จะออก Internet ออกต่างประเทศได้แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ยังไงอะ มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ามันโอเคแล้วที่สำคัญก็คือ สมมติว่าเราจะต้องไปใช้ ทรัพยากรหรือว่าไปเปิดดูเว็บอะไรที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วเว็บนั้นเป็นหน้าขาวหรือว่าเป็น203 เทวดาตัวเขียวถือดาบบล็อกเอาไว้อะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวนะ กลับไปที่ Google ดีกว่า เมื่อวานนี้ก็คงจะรู้กันนะว่ามีเว็บหนึ่งที่ผม เอามาแล้วที่นี้ก็แบบมัน เขาเรียกอะไรนะ ผมหาจากนี้ง่ายกว่าไหม Daily Mail นะครับ ซึ่งบล็อกเอาไว้ ตอนนี้มันออกได้หรือยัง ช้าจังช้าจัง แต่ตอนนี้ สังเกตที่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้มันบอกว่าของเรากำลังมองหาและกำลังเชื่อมต่อไปยังที่ dailymail.co.uk แล้ว สำหรับVPN นี้ก็โอเคนะครับ ผมมองว่ามันคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ ผ่านมุด VPN ไปยังเว็บที่เราแบบต้องการที่จะอ่าน หรือว่าบางคนอาจจะใช้ในการ ไปซื้อสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ มัน ค่อนข้างที่จะโอเค และหลายๆคนก็อย่างว่ามีการใช้ที่แตกต่างกัน แต่สำหรับ VPN นี้ค่อนข้างที่มีประโยชน์ไหมค่อนข้างที่มีประโยชน์มากทีเดียวเชียว หลายๆคนก็คงต้องการที่จะหาเจ้าตัว freevpn นี้ สำหรับ วันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะ ได้ แนวคิดเล็กๆว่าเราจะ ไปหาจากที่ไหนอะไรยังไง แต่ที่สำคัญก็คือนะครับ เจ้าสองอย่างนี้นะครับก็คือเป็นโปรแกรม OpenVPN นะครับ แล้วก็ freevpn Account นี่ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ 2 อันนี้ฟรีแน่นอนครับผม ฟรี 1,000,000% ครับผม ผมทดสอบมาแล้วกับตัวเอง แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้การเข้าเว็บของเราค่อนข้างที่จะช้านิดนึง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเร็ว Internet นะครับ แต่เป็นเพราะว่า วิธีการที่เราจะเดินทางไปยังเป้าหมายมันต่างกัน ปกติเราเดินข้ามสะพานไปได้เลย แต่นี่เราต้องแบบ ใช้ความพยายามในการเดินใต้สะพาน มันก็เลยค่อนข้างที่จะช้า โอเคครับผมสำหรับ เทปที่แล้วเนาะผมได้แนะนำเจ้าตัว เป็น Tor Browser ไปแล้วสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำเป็น freevpn ไปแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เรามาใช้ เป็นพวกนี้ดีกว่า เป็น Foxy ก็คือเราไม่ต้อง ติดตั้งอะไรเลย แต่ว่าเราเข้าไปที่เว็บ Foxy แล้วเราก็เล่นผ่านตัวนั้นเลย สำหรับวิธีการนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอแบบนี้ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ IT ทริปคอมพิวเตอร์และผม i9 นะครับ คงต้องขอลาทุกๆคนไปแล้ว เดี๋ยวเราไป อ่านข่าวเสพข่าวซะให้สนุกนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว